สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในช่วงวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 14 มีนานะครับ 2560 ตัวแรกนะครับเป็น Interlink Telecom นะครับกำไร Q4 ต่ำกว่าคาดจาก Margin ที่ลดลงนะครับประกาศกำไร Q4 ที่ 11.5 ล้านนะครับลดลง 17% Year on Year ต่ำกว่าที่คาดนะครับจากกำไรขั้นต้นลดลงมาที่ 16.5% เทียบกับ 28.2% ใน Q4 โดยมีปัจจัยลบ จากการรับรู้ค่าใช้จ่าย เช่าท่อไร้สายนะครับและการรับติดตั้งงานเร่งด่วนประชารัฐซึ่งมี Margin ต่ำสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ผลประกอบการนี้ต่ำกว่าคาดกำไรทั้งปีนะครับเติบโต119ล้านนะครับรายได้รวมเติบโต 87% นะครับจากประการแรกนะครับการบริการเครือข่ายเพิ่มขึ้น 43% นะครับ2นะครับการบริการติดตั้งโครงข่ายก็เพิ่มขึ้น 175% นะครับ3บริการพื้นที่ Data Center 108% เพิ่มขึ้น นะครับตามการใช้งานเพิ่มขึ้นปัจจุบัน OR อยู่ที่ 95% นะครับส่วนใหญ่เป็นลูกค้ากลุ่มธนาคารขนาดใหญ่2รายนะครับอัตรากำไรขั้นต้นลดลงมานะครับจาก 31 เหลือ 25 จากการค่าเสื่อมจากการขยายโครงข่ายอัตรากำไรขั้นต้นจากการบริการติดตั้งโครงข่ายที่ลดลง ปรับประมาณการกำไรปี 60 ลดลงเล็กน้อยนะครับอยู่ที่120 ล้านเติบโต 78% นะครับจากเดิม 129 ล้านเพราะว่าเราตั้งสมมุติฐานอัตราขั้นต้นลดลงนะครับขณะที่รายได้เนี่ยคาดว่าจะเติบโต 10% มาจากงานบริการโครงข่ายบวกนะครับ 39% ทยอยรับรู้งานในมือ backlog จากบริการติดตั้งโครงข่ายณสิ้นปี 59 มีอยู่ 883 ล้านคาดว่าจะรับรู้ประมาณ 79-80% 3 ศูนย์บริการ Data Center อาจจะโตเล็กน้อยเพราะลูกค้า รายใหม่เริ่มทยอยใช้บริการอัตราขั้นต้นนั้นกำไรขั้นต้นน่าจะดีขึ้นนะครับจากการใช้เครือข่ายโครงข่าย Interlink Fiber Optic Network และพื้นที่ Data Center ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับในคำแนะนำนะครับยังแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ 13.10 บาท ทั้งนี้เนี่ยเราก็ยังคิดว่าผลการดำเนินงานในปีนี้น่าจะยังเติบโตได้ดีต่อเนื่องจากปีที่แล้ว นะครับ ขณะที่การลงทุนในประเทศพม่าจะเพิ่มช่องทางรายได้สนับสนุนการเติบโตระยะยาวนะครับโดยคาดว่าเป็นการลงทุนด้านเสาสื่อสารเบื้องต้นอยู่ในระหว่างการเจรจาศึกษารูปแบบการลงทุนนะครับคาดจะประกาศรายละเอียดได้ใน Q2 และ Q3 NDR นะครับหรือว่า ND Rubber นะครับก็ ต้นทุนสินค้าขายเพิ่มขึ้นนะครับปรับกำไรลงในปี 60 ลดลงนะครับแจ้งกำไร Q4 อยู่ที่ 15 ล้านเพิ่มขึ้น 70% นะครับแต่อ่อนตัว 15% Q on Q จากการรับรู้อัตราแลกเปลี่ยน 2 ล้านยอดขายเพิ่มขึ้น 2.3 ล้าน year on year แต่ลดลง 2.4% Q on Q จากการที่ช่วงปลายปีมีการลดส่วนลดให้มีการให้ส่วนลดกับลูกค้านะครับประกอบกับมีการเลื่อนรับรู้งานใหม่จากอินเดีย 2 โมเดลเนื่องจากอยู่ในระหว่างทดลองตลาดปรับปรุงโมเดลนะครับต้นทุนวัตถุดิบเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากราคายางธรรมชาติที่เพิ่มขึ้นทำให้กำไรขั้นต้นลดลงไปนะครับบริษัทมียอดขายและกำไรทั้งปีนะครับอยู่ที่56 ล้าน844 ล้านและ56 ล้านตามลำดับเพิ่มขึ้น 6% และ 65% ยังมองบวกต่อยอดขายปี 60 นะครับจากลูกค้าเดิมที่มีคำสั่งซื้อต่อเนื่องและงานที่ ND 2 โมเดลซึ่งคาดว่าจะรับรู้รายได้ใน Q2 นะครับนอกจากนี้ยังพยายามหาพันธมิตรใหม่ๆในต่างประเทศตลอดจนการวางแผนการตลาดยางรถยนต์ในประเทศนะครับเพิ่มเติมนะครับทั้งนี้ในปลายปี 59 ได้ร่วมทุนนะครับจัดตั้งบริษัทร่วมทุนใหม่ในนามของบริษัท McKinsey Trading เพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายยางนอกยางในรถจักรยานยนต์ในประเทศนะครับก็จะช่วยให้บริษัทมีส่วนแบ่งการตลาดสูงขึ้นแต่ว่าในส่วนต้นทุนขายเนี่ยแนวโน้มราคายางธรรมชาติที่ปรับสูงขึ้นเนี่ยจะทำให้มาร์จิ้นเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับเราปรับประมาณการกำไรปี 60 ลดลง 20% จากเดิม 72 ล้านเป็น 60 ล้านแต่ว่าประมาณการใหม่ก็ยังเพิ่มขึ้น 6% year on year นะครับอีกทั้งปรับลดยอดขายลงนะครับจากเดิม 949 ล้านบาทมาเป็น 903 นะครับจากการคาดการณ์ราคาขายเฉลี่ยสูงขึ้นจากแรงกดดันต้นทุนวัตถุดิบอาจจะทำให้ลูกค้าบางส่วนเนี่ยหันไปบริโภค ยี่ห้ออื่นที่มีราคาถูกกว่า ส่วนโครงการจัดตั้งบริษัทร่วมเพื่อผลิตยางเรเดียลรถบรรทุกและรถยนต์เบื้องต้นได้หยุดการดำเนินการโครงการไปดังกล่าวไปก่อนเพราะว่ายังไม่สามารถตกลงเงื่อนไขต่างๆจากบริษัทจีนที่เข้ามาร่วมลงทุนได้นะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับปรับราคาพื้นฐานลงเป็น 3.7 นะครับแนะนำขายต่อเนื่องนะครับ โดยปรับลงนะครับจากเดิมทยอยซื้อเป็นขายนะครับ ตัว SC Asset นะครับก็ปีนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับอาจจะต้องรอปีหน้าปีนี้เนี่ยยอดโอนนั้นอยู่ที่ 12,700 ล้านนะครับก็จะลดลง 7% นะครับอันนี้เป็นเพราะว่าเรามองว่ามี backlog จากปีก่อนยกมาเพียง 1,300 ล้านที่เหลือต้องไปหวังจากยอดจองแนวราบนะครับซึ่งทางบริษัทคาดว่าจะเติบโต 30% ซึ่งเราคิดว่า จะเติบโตได้ 30% ก็ต้องลุ้นพอสมควรนะครับถ้าทำได้ก็จะโอนได้ 9,000 ล้านแล้วก็ขายสต็อกคอนโดอีกประมาณ 1,700 ก็ดูแล้วเป็นเป้าที่ท้าทายเหมือนกันสำหรับปีนี้สำหรับปีหน้ามี backlog คอนโด2คอนโดใหญ่เนี่ยบีทนิกกับศาลาแดงวันไปรอแล้ว ถ้ายอดจองแนวราบเนี่ยขายอยู่ในระดับนี้เติบโตเล็กน้อย 10% เราคิดว่าในปีหน้าน่าจะมีผลประกอบการที่โดดเด่นกว่าปีนี้นะครับสำหรับปีนี้เนี่ยผลประกอบการนะครับคิดว่าจะ ปีนี้ในส่วนของกำไรนะครับน่าจะลดลง 12% ตามยอดโอนที่อ่อนลงนะครับสำหรับปีหน้านั้นก็ต้องไปรอดูปีหน้านะครับว่าจะกลับมาเติบโตถ้าทำได้อย่างที่เราคิดในส่วนของแนวราบเนี่ยกำไรจะกลับมาเติบโตโดดเด่นนะครับเรายังมองราคาหุ้นเนี่ยยังเทรดที่ PE ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับกับ PE ในอดีตนะครับ แต่ว่ามี dividend ที่ 4% นะครับขณะที่แนวโน้มกำไรปีหน้ากลับมายังแนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ 3.8 บาท สำหรับตัวSAWADนะครับ ก็ศรีสวัสดิ์พาวเวอร์นะครับ ก็มีการทำคำเสนอซื้อนะครับซื้อหุ้น BFIT ที่เหลือทั้งหมด 26.51% นะครับซึ่งของจำนวนหุ้นที่ออกนะครับซึ่งเมื่อ ปัจจุบันนี้ก็ถ้า เมื่อรวมกับหุ้นที่มีเดิมอยู่เนี่ยปัจจุบันก็จะถือประมาณนะครับจะมีการถือหุ้นทั้งหมดเนี่ยประมาณ72ล้านหุ้นนะครับจึงต้องทำคำเสนอซื้อทั้งหมดที่เหลืออีก 65% นะครับคาดว่าวันที่จะยื่นคำเสนอซื้อทางการคือ15มีนานะครับสำหรับร้านการทำ Tender Offer เสร็จใน Q2 นี้ครับคิดว่าหุ้น ตอนนี้เนี่ย ราคาหุ้น BFIT เนี่ยสูงกว่าที่ราคาเสนอซื้อจะอาจจะทำให้ผู้เข้ามาเสนอทำ Tender Offer จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเพราะว่าความที่SAWADนี่ถือหุ้น BFIT เป็นส่วนใหญ่และมีอิทธิพลนะครับเพราะฉะนั้นจะรวมงบการเงิน BFIT มาตั้งแต่ Q2 นะครับคิดว่าจะรับรู้กำไรจาก BFIT ประมาณ100ล้านนะครับซึ่งคาดว่า ทาง BFIT จะมีกำไรประมาณ150ล้านซึ่งรวมอยู่ในประมาณการแล้วนะครับ BFIT อยู่ใน บริษัทภายใต้การกำกับดูแลของธปท.นะครับทำให้กลุ่มบริษัทSAWADได้รับความเชื่อถือมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังส่งผลต่อการจัดอันดับเครดิตเพราะว่ามีทาง BFIT มีต้นทุนการเงินที่ต่ำกว่านะครับก็จะทำให้ต้นทุนการเงินของSAWADต่ำลงด้วยได้ด้วยนะครับกำไรจากBFIT ไม่ค่อยมีนัยสำคัญเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นเรายังคงประมาณการกำไรปีนี้ไว้ที่ 2,600 ล้านเพิ่มขึ้น 27% year on year แนะนำทยอยซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่47 บาท สำหรับตัว SPCG นะครับ Solar Roof จะช่วยหนุนกำไรปี 59 ทำ New High อีกครั้งนะครับ Solar Roof เนี่ยเขารายงานผลกำไรนะครับ SPCG เนี่ยกำไรปี 59 เนี่ยมีกำไร 2,314 ล้าน โดยรายได้จากธุรกิจโซลาร์ฟาร์มเนี่ยทรงตัวนะครับเพราะว่าไม่มีกำลังการผลิตเข้ามาใหม่ แต่โครงการที่มีอยู่ก็ทำได้ดีนะครับส่วน solar rooftop นั้นเข้ามามีบทบาทมากขึ้นหลังจากจับมือกับโฮมโปรนะครับทำให้มีเข้าถึงผู้ใช้ไฟฟ้าตามบ้านมากขึ้นนะครับจากรายได้การขายและติดตั้งเพิ่มขึ้นมา 138% year on year นะครับหรือว่า938ล้านรายได้รวมจึงเติบโต 9% นะครับแม้ Solar Roof จะมี Net Profit Margin 10% ต่ำกว่าธุรกิจ Solar Farm นะครับจะทำให้ผลอัตรากำไรรวมบริษัทลดลงแต่ธุรกิจดังกล่าวเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยทำให้กำไรปี 59 เติบโต 5.7% การเติบโตของ Solar Roof ก็ยังหนุนกำไรปี 60 นะครับบริษัทก็พูดถึงความคืบหน้าของโครงการ ขนาด 30 เมกะวัตต์ในประเทศญี่ปุ่นระหว่างอยู่ตอนนี้อยู่ในระหว่างก่อสร้างคาดว่าจะเริ่มเดินในเชิงพาณิชย์ได้ในมีนา 61 ซึ่งล่าช้ากว่าเดิมซึ่งเดิมเนี่ยเราคิดว่าจะเดินได้ในปีนี้โครงการในฟิลิปปินส์ยังไม่สามารถปิดดีลได้นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยจะไม่มีกำลังการผลิตใหม่ๆเข้ามาเราคาดหมายรายได้จากการขายไฟนั้นจึงทรงตัวนะครับการเติบโตหลักจะมาจากธุรกิจ solar rooftop ซึ่งคาดว่าจะมีการขายและการติดตั้งอยู่ที่ 1,500 ล้านเติบโต 60% ก็จะช่วยชูแคมเปญการลดซึ่งเป็นเขาใช้แคมเปญการลดค่าไฟของผู้ใช้ทั่วไปนะครับอันนี้ก็คือที่จับมือกับโฮมโปรล่ะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ก็น่าจะทำให้รายได้และกำไรเติบโตได้นะครับการเติบโตของกำลังการผลิตเนี่ยช้ากว่าที่คาดไว้นะครับก็จะกระทบต่อเป้าหมายกำลังการผลิต500 เมกะวัตต์ในปี 62 นะครับก็ยังติดตามอยู่นะครับโครงการใหม่ๆที่เข้ามาหนุนว่ากำลังการผลิตบริษัทจะพัฒนาไปทางไหนนะครับเราปรับคำแนะนำราคาพื้นฐานลงนะครับอิงจาก sum of the part หรือว่าการประเมินมูลค่ารวมส่วนนะครับแยกส่วนนะครับอยู่ที่ 23 บาทนะครับแนะนำเพียงทยอยซื้อนะครับบริษัทจ่ายปันผลสำหรับงวดครึ่งปีหลัง 70 สตางค์นะครับขึ้น XD 16 มีนาคิดเป็นยิวประมาณ 3% สำหรับข่าวตลาดวันนี้นะครับก็จะมีข่าวเกี่ยวกับ SUPER นะครับโครงการต่างประเทศจะเป็น upside สำหรับปี 60 สำหรับปี 60 คิดว่าน่าจะทยอยเปิดโครงการโซลาร์ฟาร์มในประเทศส่วนที่เหลือ 26 เมกะวัตต์แล้วให้แล้วเสร็จนะครับภายในปี 60 รวมทั้งโซลาร์ฟาร์มในประเทศจีน 30 เมกะวัตต์โรงไฟฟ้าพลังขยะอีก 9 เมกะวัตต์นะครับคาดว่าสิ้นปี 60 จะเห็นกำลังการผลิตการดำเนินงานเชิงพาณิชย์เพิ่มมาเป็น 801 เมกะวัตต์สุทธิของบริษัทเนี่ยประมาณ 527 เมกะวัตต์เทียบกับ 130 เมกะวัตต์สุทธิของบริษัท 470 เมกะวัตต์ณสิ้นปี 59 นะครับซึ่งส่วนนี้จะรับรู้รายได้ตลอดปี 60 ซึ่งเป็นปัจจัยที่สร้างฐานกำไรที่มั่นคงจากนี้บริษัทยังหาการลงทุนใหม่ๆต่อเนื่องนะครับอยู่ในระหว่างการเจรจา โซลาร์ฟาร์มขนาด 200 เมกะวัตต์ในต่างประเทศที่ว่าจะแล้วเสร็จใน คิดว่าจะมาจะปิดดีลได้นะครับใน Q3 ปีนี้และจะเป็น upside ภายในปีนี้นะครับโดยที่ยังไม่รวมกับการเปิดรับซื้อไฟภายในประเทศในด้านเงินทุนเพื่อรองรับการเติบโตจะจัดหาการกู้เงินจากธนาคารเป็นหลักอาจพิจารณาการออก กองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ Infrastructure Fund นะครับในอนาคต แนะนำถือนะครับอยู่ในระหว่างปรับประมาณการกำไรและราคาพื้นฐานลงจากความล่าช้าของแผนที่ทางฝ่ายคาดไว้เดิมนะครับการบินไทยนะครับคาดว่า Q1 ปี 60 ยังอ่อนลง year on year นะครับจากรายได้ต่อหน่วยที่มีทิศทางลดลง Q1 นั้นอัตราการขนส่งโดยสารอยู่ที่ 83% สูงกว่า Q1 ปีก่อนนู้นนะครับที่ 77 ซึ่งสูงมากจากการปรับเส้นทางบินและการทำ codeshare นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแนวโน้มรายได้ต่อหน่วยมีทิศทางลดลงจากการแข่งขันต้นทุนน้ำมันที่สูงกว่าเดิมทำให้แนวโน้มกำไรปี 60 เนี่ยมีแนวโน้มต่ำกว่า year on year นะครับจากเดิมปีก่อนที่มีกำไร 5,900 ล้านบาทนะครับปีนี้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเป็น 6% แม้จะมีเครื่องบินใหม่และการเพิ่มการใช้งานเครื่องบินมากขึ้น เป็น 12 ชั่วโมงจากปี 59 ที่ 11.5 ชั่วโมงแต่มีเครื่องบินที่ต้องซ่อมบำรุงหลาปรับปรุงหลายอันส่วนไทยสมายได้ย้ายฐานบินมาอยู่ที่สุวรรณภูมิเพื่อสนับสนุนการบินไทยในการบิน Connect Flight และนกแอร์อยู่ในช่วงระหว่างเพิ่มทุนต้องมีการเสนอแผนธุรกิจให้การบินไทยเพื่อเสนอกลยุทธ์การบินของทั้ง 3 บริษัทปี 60 คาดว่าอัตราการขนส่งไม่ต่ำกว่า 80% ซึ่งดีมากแต่มีความกังวลในเรื่องรายได้ต่อหน่วยราคาน้ำมันสูงขึ้นแม้ว่าจะ hedging ไว้แล้วนะครับ 55-60% แต่ค่าซ่อมแซมก็จะสูงต่อเนื่องเป็นตัวกดดันทางด้านต้นทุนนะครับทางฝ่ายจะพิจารณาปรับประมาณการลงยังคงคำแนะนำขายอยู่นะครับ CFRESH นะครับกำไรปี 60 จะกลับมาเติบโตอีกครั้งนะครับคิดว่าจากแนวโน้มของผลผลิตกุ้งไทยที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ต้นทุนวัตถุดิบลดลงหนุนให้การดำเนินงานในไทยดีขึ้นขณะที่ธุรกิจต่างประเทศดีขึ้นต่อเนื่องส่วนเบลิสนะครับจะคาดว่าจะขาดทุนลดลงการเพิ่มก็จะเพิ่มสินค้าในส่วนของการสินค้าเพิ่มพร้อมทานในร้านค้าปลีกในต่างประเทศซึ่งจะช่วยให้ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นสูงขึ้นจากปัจจุบันและมีแผนขยายตลาดเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันที่อยู่ในอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ ทางฝ่ายปรับคำแนะนำเพิ่มเป็นซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 8.40 บาทนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนวันนี้ครับสวัสดีครับ